สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชฟอร์ไลฟ์สัญจรนะคะ ก็มาที่สวนมะขามนะคะ ดูข้างหลังนี้ก็คือเป็นป่ามะขามทั้งหมดเลยนะคะ กว้างมากนะคะเราไปพบกับเจ้าของไร่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรนะคะ
มนัสครับมนัสศรีพันธ์
คุณ ค่ะ ที่นี่ที่ไหนนะคะพี่
ที่นี่เขาเรียกบ้านตัดคา
ตัดค่ะ
ครับหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อตำบลอะไรนะคะ
ตำบลตัดกลอย
อ๋ออำเภอ
อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เรา
ค่ะพื้นที่มะขามตรงนี้นี่ทั้งหมดกี่ไร่นะคะพี่
ครับ ประมาณเฉพาะพื้นที่มะขามประมาณแปดสิบไร่
โอ้แปดสิบไร่อันนี้คือเฉพาะมะขาม
แปดสิบไร่ เฉพาะมะขาม
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีไม้สักมีพวกพันธุ์พืชอย่างอื่นก็ปลูกอันละต้นสองต้น
แล้วพี่รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงอะคะ
ก็ดูจากเฟซจากไลน์ดูอ่านเล่นไปแล้วก็เขาแนะนำว่า ผล ผลตอบแทนมันจะได้ผลผลิตสูงอะไรก็ดูไปเรื่อยๆก็เลยลองมาใช้
อ๋อ ดูแล้วเชื่อ
เราดูเราเชื่อเพราะว่าปีแรก
ค่ะ
ปีแรกจะจะได้ผลผลิต ได้มากกว่าทุกปีที่เคยทำมา
โอ้
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมา
ใช้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปีนี้ปีที่สามละ
ปีที่สามเนาะ
กำลังจะชวนพรรคพวกมาดูอยู่
อ๋อ
ตอนนี้ก็ดูดูฝักดูอะไรแล้วก็เริ่มติดติดให้เห็นแล้ว
เริ่ม ใช้ใช้นี่คือ
นะครับ
ก็คือเหมือนว่าพอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมัน ผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
เออผลผลิตเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช้สูตรไหนบ้างคะกับ
แล้วก็ ผลมันจะสวย ใบมันก็จะเขียวขึ้น
อ๋อ
นะครับ
มะขามเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรไหนบ้างอะคะ
ก็ดูตามสลากที่เขาให้อ่านแล้วก็มันมีสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรแปดสูตรเก้าที่ใช้อยู่นี่มีหนึ่งสองแปดเก้าจำได้อยู่
อ่าใช่ก็คือ ตามนี้เลยเนาะ
งวดนี้ว่าจะซื้ออยู่
อัตราการใช้เท่าไหร่คะพี่
เอ๊ะมัน ยี่สิบมิลลิลิตรต่อยี่สิบลิตร
โอ้ใช้ยี่สิบซีซี
เออกับยี่สิบ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
เอออยู่นั่นยี่สิบลิตร
โอ้ฉีดมะขาม
ครับฉีดมะขาม
กี่วันครั้งคะเนี่ย
ก็ปกติพอพอดอกมันเริ่มเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันเริ่มขยับขยายก็จะฉีดเพิ่มให้ฝักสวยให้ฝักอะไรขึ้น กันแล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ
มันมันมันมีมันมีหลายแห่งไงมันมีหลาย หลายพื้นที่
อ๋อ
คือจุดหลายจุดพูดง่ายๆมันจุดนั้นถ้ามันออกดอกมากเราก็จะฉีดตรงนั้นก่อนแล้วก็ไล่ฉีดไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อดูดูตามลักษณะต้นว่าควรฉีดอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ
ๆเออเออว่าควรฉีดอะไร
ค่ะแต่หลักๆก็คือสี่สูตรนี้
เออ ครับฉีดสูตรนี้หนึ่งหนึ่ง
ฉีดก็ประมาณ
หนึ่งสองแปดเก้านี่แหละ
สัก ค่ะเดือนละครั้งได้ไหมคะหรือว่า
เออประมาณเดือนละครั้งนี่แหละ
อ๋อประมาณเดือนละครั้งแต่ว่าเอ่ออัตราการฉีดนี่คือยี่สิบซีซี
เออเดือนละครั้งครับ ครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเออ
ยี่สิบลิตรอืมจริงๆปกติก็ใช้
บางทีก็สิบซีซีก็แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่มันถ้ามันหลายอย่างก็ใช้ประมาณสิบซีซีผสมกันเข้าไป
อ๋อ <laughs> ค่ะพี่มนัสใช้ถึงยี่สิบเลยนะคะแต่จริงๆใช้สิบซีซีก็ได้นะคะ
เออ <laughs> เออสิบซีซีก็ได้
เออมันจะได้ประหยัดแต่จริงๆก็ใช้ได้ถ้าเป็นพวกไม้ยืนต้นใหญ่ๆแบบนี้เราสามารถเออใช้ได้เยอะขนาดนี้แต่ถ้าเป็นพวกข้าวอะไรเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมอืมก็น้อยลงนะน่าจะใช้น้อยลง
ใช้แค่ค่ะประมาณไม่เกินสิบ
ครับ
เนาะก็พอแล้ว
ครับ
ค่ะ เห็นตอนนี้ข้างหลังเป็น
เป็น
กำลังติดดอกเต็มต้นเลยใช่ไหมคะ
เออดอกเต็ม ติดดอกแล้วเป็นฝักแล้วด้วยนะแล้วตัวนี้ก็เรียกสีชมพู
อ๋อบางต้นก็เป็นฝักเนาะ อ๋อ พันธุ์สีชมพู
พันธุ์พันธุ์สีชมพูครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีสีชมพูสีทอง
ค่ะ
อินทผลัม
อ๋อ
ที่อยู่เนี่ยนะประกายทองมีประมาณห้าพันอยู่เนี่ยแต่ที่หนักๆก็คือสีทองกับสีชมพู
อ๋อ มีห้าสายพันธุ์ อื
นะ
ม แล้ว ประทับใจอะไรในตัวสินค้านุชฟอร์ไลฟ์อะคะพี่
เอาใช้แล้วปรากฏว่าผลไอ้ไอ้ต้นมะขามมันจากที่มันเหลืองๆมันจะเขียวใบเขียวแล้วมันจะดูดูชุ่มชื้นขึ้นน่ะ
อืม
ดินก็ดูดีขึ้น
ค่ะ ก็คือใช้มาตลอดสามปีนี้ใช้มาตลอดเลย
ก็เลย เออ แล้วเราดินมันก็ดูดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
ตามพื้นดินมันไม่ใช่เกี่ยวกับต้น ไม่ไม่นอกจากต้นแล้วมันยังมีเกี่ยวกับดินด้วยนะยาตัวเนี้ย พอมันลงมามันจะบำรุงดินบำรุงดินด้วย
อ๋อ อ๋อ บำรุงดินไปด้วย <laughs>
เออทำให้ดินร่วนไปด้วย
ค่ะ ใช้แล้วดินดีด้วยนะคะ
ตามที่เคยใช้อะนะตามที่เคยใช้
ค่ะใช้แล้วดิน อ๋อนี่ไงเล็กๆเล็ก
เนี่ยแต่ก่อนไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะมันจะมองไปมันจะมองไม่มันจะไม่เห็นเลยนี่มันมองขึ้นไปแล้วมันเห็นเลยไง
ๆ อ๋อ
ถ้ามองขึ้นไปแล้วเห็นเลยนี่แสดงว่าดกมะขามอ่ะนะ
เล็กๆเล็ก
นี่มันฝักน้อยเฉยตอนเนี้ยเขากำลังเหมากันดีอ่ะ เขาเรียกหมากบังใบใบบังหมากไอ้มัน
ๆอืม
มันมัน
อ๋อ นั่นไง
หมากมันจะบังมันจะบัง มันจะบังใบอยู่อ่ะ
<laughs>
มันต้องรุ่นเออถ้ารุ่นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ยมันจะมองดูแล้วดกเลยแหละ
อืม
นี่ใบก็ดูดีขึ้นแล้วเนี่ยดูแตะก่อนมันเหลือง นี่มันเริ่มดูดีแล้ว เริ่มเขียวเริ่มอะไรเนี่ยมันจะติดเลยเนี่ยปกติไม่ติดนะเนี่ยมันจะติดปลายทีเดียวเนี่ยนี่มันติดตั้งแต่กกเลยฉีดยาตัวนี้ขึ้นไปอ่ะเนี่ย
โอ้
เนี่ยมันจะฉีดตั้งแต่กกเลย เนี่ย ปกติมันจะติดช่วงปลายปลายปลายดอกนั่นเห็นไหม ดำเลยเนี่ยเห็นไหมเริ่มดำเลย
ค่ะ อ๋อนี่ติดตั้งแต่โคนเลย
มันเป็นดอกเลยอ่ะฉีดไอ้เนี่ยเนี่ย ชุดแรกไม่ติดเป็นดอกใหม่ติด มันมันติดมันเป็นดอกเลยไอ้ลูกน้องบางคนว่ามะขามสามฤดูอ่ะ
<laughs>
เออ
ตลอดเลยใช่ไหมคะ
มันออกตลอดออกเรื่อยๆถ้าฉีดไปแล้วต้องต้องหยุดฉีดไม่งั้นมันออกดอกเรื่อย
ดกเก็บไม่ไหว
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไอ้ชุดแรกไม่ค่อยติดหรอกมันจะได้ชุดเนี่ยนะชุดหลังๆเนี่ยชุดที่ออกดอกที่หลังที่หลังหลังฉีดยาเนี่ยมันจะติดดี มะขามอ่ะ ไอ้ก่อนฉีดยามาเท่าไหร่ พอเริ่มเอายามาฉีดนี่มันจะออกดอกด้วยแล้วมันจะติดด้วย
ต้นมันนะเนาะ
เออเหมือนกระตุ้นมันอะ
อันนี้คือฉีดช่วงที่เป็น
เป็นดอก
เป็นดอกได้เลยใช่ไหมคะ
เป็นดอกเออเป็นดอกได้อยู่
ฉีดละอองเอาเนาะ
เออฉีดละอองเอา
แต่แต่ดอกมันไม่ร่วงนะคะ
เรา เราเราเราก็คือฉีดสูงสูงขึ้นแล้วให้มันพ่นลงมา ดูทิศทางลม
คือพ่นเหนือลม
เออพยายามอย่าให้เออพ่นเหนือลมพยายามอย่าให้โดนดอก
ค่ะ
อย่าให้กระทบดอกกระทบดอกมากมันจะทำให้ขั้วร่วง ต้องใช้เอาจริงๆแล้วเอาโดรน โดรนฉีดเห็นเขาเขาเริ่มใช้ละเริ่มใช้โดรนละ
แต่นี่ยังยังไม่ใช้โดรนใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช้โดรนใช้คนฉีดแต่ต่อไม้เอา เออต่อไม้ให้มันสูงขึ้น
แล้วถ้ามีคนสนใจอยากขอความรู้วิธีการดูแลมะขามอะไรพวกนี้ค่ะ
เออก็พาเขามาดู
สามารถโทรมาสอบถามพี่มนัสได้เลยไหมคะ
เออได้ได้
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดห้า
ค่ะศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามสี่
ค่ะ
แปดหกหกหนึ่ง
อืม
ทางบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ขอขอบคุณคุณมนัส ศรีพันธ์มากเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการดูแลมะขาม ส่วนท่านใดที่ต้องการทราบเคล็ดลับ หรือวิธีการดูแลอย่างละเอียด โทรติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่คุณมนัสแจ้งไว้ได้เลยนะคะ